ครับ
อ่าเดี๋ยวไอ้กล่องดีครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามา สัมภาษณ์น้องเบิร์ด
ครับอยู่นี่ครับ
มาพูดคุยกับน้องเบิร์ดกันนะครับ
อืม
นะครับ วันนี้พูดคุยกับน้องเบิร์ดนะครับ ที่ช่องพี่ตั้ม
เบิร์ดอะไรอ่ะ เบิร์ดเบิร์ดบ้านอยู่ไหนนะ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพอยู่แถวไหนนะเบิร์ด
เบิร์ด เบิร์ดอายุเท่าไหร่
อายุ ยี่สิบครับ
อายุยี่สิบโอ้โหยังเด็กอยู่เลยนะเบิร์ดนะ
น้องเบิร์ด เอ้ยมันเขียนยังไงว่าเบิร์ดอ่ะ
อ่าสระเอบอใบไม้สระอีรอเรือกะลันดอเด็ก
อ๋อเจอแล้วน้องเบิร์ด
ครับวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับน้องเบิร์ดกันเดี๋ยวจะมาถาม ถามคำถามทั่วไป ถาม ใช่ไหมเบิร์ดเป็นไงมั่งอะ ยิ้มยิ้มมีความสุขเหรอ ยิ้มอารมณ์ดีใช่ไหม เออเป็นอะไรอารมณ์ดีอะ หืม
ช่วงนี้ผม คนที่ มีความมีความสามารถแล้วผมอะเหมือน เหมือนตัวเองต้องการความสามารถนั้นอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อเหมือนต้องการความสามารถครั้งนี้ครับมีความสามารถอะไรมีความสามารถอะไร
ออกกำลังกายได้ที่หนึ่งครับ
ออกกำลังกายได้ที่หนึ่งครับโอ้โห
อืม อยู่เนี่ยแหละเดี๋ยว พี่ตั้มจะพาออกกำลังกาย
เออเดี๋ยวพี่ตั้มจะพาออกกำลังกายนะพี่ตั้มบอก <laughs> ออกกำลังกายแบบไหนอะลุกนั่งเหรอ
ว่ายน้ำครับ
ว่ายนำ
เอาเบิร์ด้เบิร์ดเป็นคนที่ไหนลูก
เป็นคนสมุทรปราการ
อ่ะ
ไอ้ยคนบ้านเดียวพี่ตั้มดีกว่า
ไปเดียวพี่ตั้มเลยสมุทรปราการ
อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้มดูแลให้
อ่าเด็กบ้านพี่ตั้มครับเด็กบ้านพี่ตั้ม เด็กบ้านเดียวกันใช่ไหม
อืม
แจ่มใสขึ้นเยอะเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเวลาพี่ถามอะไรก็ตอบแล้วกันน้องเบิร์ดก็นั่นแล้วกันเดี๋ยวเราคุยกัน ไอ เอฟ ซี เขาจะได้
นะครับเดี๋ยวตอบคำถามพี่ตั้มนะเบิร์ตนะ
เออ เอฟ ซี จะได้หายคิดถึง นะ
รู้ป่าวว่า เอฟ ซี เยอะมากเลยเบิร์ตอะ
สองพันเก้า เก้าร้อยสามคน
สองพันเก้าร้อยสามคนโหเยอะมากเลยนะ เอฟ ซี เยอะมากเลยเนี่ย
พี่ทำพี่ทำพี่ทำ ยูทูบ ให้ป่ะ
ไม่เอาครับ
อ๋อไม่เอาเหรอพี่ตั้มจะทำ YouTube ให้ไหม
อ๋อ
ไม่มีความคิดพอ
ผมมีความคิดพอ
ไม่มีความคิดไปเสนอเขา
อ๋ออ๋อ
อ๋อไม่มีความคิดไม่เสนอเขาไม่รู้จะทำเรื่องอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไปไปเดี๋ยวเจอกันช่องพี่ตั้มนะฮะ
พี่
บ๊ายบายดิเบิร์ดบ๊ายบายดิ
มาก
บ๊ายบาย ยิ้มดิยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน นี่